สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ BigSeller ขายของออนไลน์ หากไม่รู้ว่าจะขายสินค้าแบบไหน ลองใช้ฟังก์ชันการดึงสินค้าของ BigSeller ได้เลย สามารถคัดลอกสินค้าจากร้านอื่น และมาลองขายในร้านค้าตัวเอง เช่น ดึงสินค้าจาก Shopee Lazada TikTok Line Shop เถาเป่า 1681 พินดัวดัว การใช้งานจะมีข้อควรระวังคือ หากดึงสินค้าจากร้านอื่น มาลองขายในร้านเราเอง เมื่อมีออเดอร์เข้ามาแล้ว เราจะเป็นผู้จัดส่งนะคะ จะมี 2 วิธีค่ะ 1. ติดต่อและเจรจากับร้านต้นทาง ให้ร้านนั้นส่งสินค้าให้ลูกค้าแทน 2. เราสั่งสินค้าจากร้านต้นทางมาแล้ว ค่อยจัดส่งให้ลูกค้าเอง แต่นี้จะเสียเวลานานหน่อย และมีค่าจัดส่ง 2 ครั้งนะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดึงสินค้าจากร้าน TikTok Shop ไปยังร้าน Shopee Lazada TikTok นะคะ ขั้นตอนการใช้งานทั้งหมดมี 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ดึงสินค้า ขั้นตอนที่ 2 นำเข้าสินค้า ขั้นตอนที่ 3 แก้ไขข้อมูลสินค้าและเผยแพร่ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่ 1 ดึงสินค้านะคะ เข้าสู่ในระบบ BigSeller แล้ว เลือกเมนูสินค้า กดรายการดึงสินค้า TikTok รองรับดึงสินค้าด้วยลิงก์สินค้าเท่านั้นค่ะ ต่อไปเลือกการดึงสินค้าเดียว ในช่องนี้เราสามารถใส่ลิงก์สินค้าได้นะคะ เราสามารถคัดลอกลิงก์สินค้าที่ต้องการจาก TikTok Shop แล้ว วางไว้ช่องนี้ ถ้าเราต้องการดึงสินค้าหลายรายการ สามารถกด Enter และใส่ลิงก์สินค้าอื่นได้เลย สามารถใส่ลิงก์สินค้าได้สูงสุด 20 รายการในครั้งเดียว หลังจากนั้นกดเริ่มดึงสินค้า ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเราดึงสินค้าได้สำเร็จ 2 รายการแล้วนะคะ สินค้าที่ดึงเข้ามาจะอยู่ในรายการดึงสินค้าค่ะ สินค้าที่ดึงเข้ามาจะอยู่ในรายการดึงสินค้าตรงนี้นะคะ เราสามารถเช็คในหน้านี้ค่ะ นี่เป็นสินค้าที่เราดึงเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ ต่อไปสามารถตั้งค่ากดการนำเข้าก่อนได้นะคะ กดปุ่มการตั้งค่านำเข้าตรงนี้ เข้ามาในหน้านี้แล้ว เราสามารถเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการและตั้งค่าตามความต้องการได้นะคะ หลังจากตั้งค่ากดนำเข้าแล้ว เมื่อสินค้าที่ดึงมาจะนำเข้าไปกล่องล่างของร้านค้า ระบบจะประมวลผลข้อมูลของสินค้า ช่วยประหยัดเวลาในการเผยแพร่สินค้าหากเราตั้งค่าเสร็จแล้วกดบันทึกได้นะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่ 2นำเข้าสินค้านะคะ อยู่ในหน้ารายการดึงสินค้ากดยังไม่เลือก ต่อไปเลือกสินค้าที่ต้องการนำเข้ากดนำเข้าร้านค้าตรงนี้สามารถนำเข้าสินค้าทีละรายการค่ะ ถ้าเราเลือกสินค้าหลายรายการแล้ว กดนำเข้าร้านค้าตรงนี้สามารถนำเข้าทีละหลายรายการพร้อมกันนะคะ เลือกสินค้าเสร็จแล้วกดนำเข้าร้านค้า เราสามารถเลือกหลายแพลตฟอร์มและหลายร้านค้าพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นกดเลือกแพลตฟอร์มอื่นๆ เสร็จแล้วกดนำเข้า ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่านำเข้าร้านค้าสำเร็จแล้วนะคะ สินค้าที่นำเข้าจะอยู่ในกล่องล่างของร้านค้านะคะ เราสามารถกดกล่องล่างตรงนี้เข้าไปเช็คดูสินค้าที่นำเข้าได้นะคะ สินค้าที่นำเข้าเมื่อกี้ก็อยู่ในกล่องล่างของร้านค้านะคะ เราสามารถเช็คในหน้านี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่ 3 แก้ไขข้อมูลสินค้าและเผยแพร่นะคะ ในหน้ารายการกล่องล่างเช่นกันค่ะ จากนั้นกดแก้ไขข้อมูลสินค้าทีละรายการหรือแก้ไขเป็นชุดได้เลยค่ะเหตุผลที่ต้องการทำขั้นตอนนี้ก็คือหลีกเลี่ยงสินค้าซ้ำกับร้านค้าอื่น แล้วแพลตฟอร์มตรวจสอบได้โดนระงับสินค้า ต่อไปเลือกสินค้าที่ต้องการ กดปุ่มแก้ไขตรงนี้สามารถแก้ไขทีละรายการได้นะคะ เลือกสินค้าหลายรายการแล้วกดแก้ไขเป็นชุดตรงนี้ สามารถแก้ไขทีละหลายรายการได้นะคะ ถ้าเราแก้ไขเสร็จแล้วสามารถกดเผยแพร่สินค้านะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถดึงสินค้าจากร้าน TikTok และเผยแพร่ในร้านเราเองได้ หากมีข้อสงสัยสามารถแอดไลน์ OA ของ BigSeller และเปลือสาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ และฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางระบบ BigSeller สวัสดีค่ะ